วันนี้เราจะพาทุกคนมานั่งรถแท็กซี่ไร้คนขับกัน โห เอาว่ะทุกคนรถมันเลี้ยวเองแล้ว ประสบการณ์สุดล้ำกับพี่ เอ ไอ เวอร์ชั่นหัวร้อน
แล้วรถเราก็หัวร้อนนะครับกำลังจะเลี้ยวเอง พี่แกจะแทรกเลนแล้ว เดี๋ยว เฮ้
มาดูกันว่านี่จะเป็นอนาคตของการขนส่งยุคใหม่หรือไม่ ไปกับผม อังเจอนี่ ไปลุยกันครับ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่กรุง Austin นะครับผมรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกา แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมานั่งรถแท็กซี่ไร้คนขับนะครับของ Waymo นั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยได้ทำการจองผ่าน Uber นะ เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าครับ นี่นะครับ โดยที่ในแอปของเราเนี่ยก็จะขึ้นมาบอกเลยว่ารถที่เรากำลังจะขึ้นไปเนี่ยเป็น Waymo Vehicles นะครับผม Fully Autonomous หรือว่าไร้คนขับนั่นเอง เป็นรถ Jaguar I-PACE นะครับสีขาว ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตัว Waymo เองเนี่ยใช้รถรุ่นนี้เป็นหลักนะครับ นี่มาแล้วนะครับ รถยนต์ไร้คนขับของเรา Waymo นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยว ไปไหนวะ รอก่อน คันนี้ของเราจริง ๆ นะ เอาเดินตามเข้าไปค่ะ นะครับผมก็คือรถของเรา เอ้ย นี่มันทะเบียนเดียวกันจริง ๆ นะ เห็นไหม เอาละก็ โอ้มาถึงเขาก็unlock ให้เลยนะครับผม เปิดเข้าไป ว้าว ที่นั่งข้างในก็
Hello
สะอาดสะอ้านนะครับ เข้ามาเนี่ย ตัวรถเป็นรถ Jaguar I-PACE แล้วก็มีการบอกเลยนะว่า Good afternoon อังนะครับผม แล้วก็เหมือนว่าเราจะต้องกดปุ่ม start ride สินะ โอเค
Hello from Waymo.
ครับผม นี่ทุกคน
Get going, just give us one minute to cover a few riding tips. This experience may feel futuristic, but the need to buckle up is the same as always.
ไปหมดแล้วนะฮะ
So keep your seatbelt fastened, please.
ว้าว
If you're traveling with little ones,
เขาไม่ขับต่อนะฮะ ถ้าเราไม่รัดเข็มขัดนะครับผม ดังนั้นเราอาจจะต้องรัดเข็มขัดกันก่อนนะฮะ แล้วตอนนี้นะครับ เราก็
You can also use the app
อยู่กันบนรถ Waymo จริง
from your screen
ๆ แล้วนะ ซึ่ง
to speak directly or
ตอนขึ้นมา เนี่ยเขาก็แนะนำว่าเราต้องกดปุ่มอะไรบ้างนะครับ แล้วก็บังคับให้ทำ seat belt นะ
In the rare case of an emergency,
ครับผม แล้วก็บอกว่า
please keep your seatbelt fastened and remain standing
ในอุบัติเหตุหรือว่ากรณีใด ๆ ที่เราต้องการติดต่อ มนุษย์เนี่ยบนรถจะมีปุ่มให้เราคุยกับมนุษย์จริง
unless the is
ๆ นะครับผมก็น่าจะ
Rider support will connect
เป็น call center หรือ chat support ของเขานั่นแหละ แต่ว่าทุกคนครับ
assistance. Finally,
หนึ่งเลยนะคือรถคันนี้
thanks,
ใหม่ มาก
and thank you for riding with us.
นะเราเองก็ตื่นเต้นมากๆนะครับกับรถที่ไม่มีคนขับนะครับผมซึ่งเรื่องราวเนี่ยก็คือว่าเราจริงๆเนี่ยผมจะไปกินข้าวที่นี่แหละ แล้วก็ประเด็นก็คือว่ากด Uber ปกติเลยนะครับ ไม่ได้เรียกรถพิเศษอะไรเลย เป็น Uber มาตรฐานเลย แล้วก็เขาแจ้งเตือนขึ้นมาว่า เอ้ย Uber รอบนี้เนี่ยเขาได้จัดการหารถ Waymo มาให้เรานะครับผมซึ่งเราก็แน่นอนแหละ ต้องกดรับสินะใช่ไหมเราเราตื่นเต้นมากกับเรื่องนี้นะครับ โดยที่ค่าบริการเนี่ยก็คือเป็นค่าบริการเท่ากันกับตัว Uber มาตรฐานเลยนะครับ ไม่มีการบวกชาร์จเงินเพิ่มแต่อย่างใด นี่นะฮะ ตอนนี้รถของเรากำลังขับไปข้างหน้านะครับผม โดยที่ <laughs> ไม่มีมนุษย์อยู่ข้างหน้าเลยนะครับผม แล้วก็ตัว map เนี่ยข้างล่างก็จะบอกเรานะว่าเราจะไปยังไงบ้างนะครับ มีให้เล่นเพลงได้นะครับ มีให้จอดรถแล้วก็มีให้คุยกับมนุษย์นะครับผม ซึ่ง ride ในของเราในวันนี้เนี่ยก็จะใช้เวลาทั้งหมด เก้า นาทีนะครับบนรถคันนี้นั่นเอง จากัวนะครับผมสีขาวคันนี้ซึ่งเท่าที่หาข้อมูลมาไวๆเนี่ยเป็นรถยนต์มาตรฐานนะครับของเจ้าตัวรถ Waymo ในปัจจุบันที่มีการอัดวิดีโอนี้ขึ้นมานะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงผมก็ไม่ทราบเช่นกันนะครับผม นอกจากนี้เนี่ยตอนที่เราจะขึ้นรถเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะขึ้นรถเนี่ยมือถือของเราจะขออนุญาตต่อบลูทูธนะครับเพื่อที่ว่าเมื่ออยู่ใกล้รถแล้วเนี่ยรถของเราจะได้ unlock หรือว่าเปิดประตูให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดใครไม่สะดวกใจที่จะเปิดตัวบลูทูธเนี่ยอันนี้ผมเข้าใจว่าอาจจะต้องเป็นการเปิดรถแบบ วิธีอื่นนะครับผมซึ่งผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำยังไง สภาพโดยรวมของบนรถนะครับผมเดี๋ยวมารีวิวกันไวๆแล้วกันเพราะว่าตัวรถเนี่ยก็น่าสนใจนะแต่ว่าสภาพโดยรวมนะครับก็เป็นรถที่กว้างขวางนะครับแล้วก็เรื่องของความสะอาดเนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างสะอาดเลยนะไม่ได้มีคราบเครอะอะไรนะครับผมก็เข้าใจว่ามันเป็น Uber เนาะมันก็ต้องมีคนนั่งมาก่อนเรานะครับผมซึ่งพอไม่มีคนขับรถเนี่ยเราเองก็อาจจะมีความกังวลในเรื่องของความสะอาดแต่ว่าในปัจจุบันนะครับคันนี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด เดี๋ยวรถของเรานะครับจะตรงไปเรื่อยๆเนอะเท่าที่ดูเนี่ยเขาก็ค่อนข้างสะดวกเลยนะ ว้าว นะครับผมการขับรถโดยที่ ไม่มีคนขับมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผมแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครนะครับเลือกที่จะนั่งที่นั่งแบบตรงคนขับหลังคนขับเนี่ยก็คือจะกว้างมากๆนะครับเพราะว่าพวงมาลัยเพราะว่าที่นั่งเนี่ยหายไปแล้วนั่นเองนะครับผมหมายถึงว่าเขาพับไปสุดทางเลยใช่ไหมล่ะแล้วก็น้อยแน่นอนนะฮะตัวรถของเราเดี๋ยวจะมีการเลี้ยวเองนะครับผมนี่ ดูดิ อึ๊บ จังหวะในการเลี้ยวเนี่ยก็คือไม่กินเลนชาวบ้านเลยนะแล้วก็ อาจจะมีการขับรถที่ยึกยักบ้างนะครับผมเพราะว่าคันเร่งเขาเป็นคันเร่งไฟฟ้าหรือมั้งเป็นรถเป็นรถแบบ อี วี นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีการกระชากตามรูปแบบของรถ อี วี ธรรมดานั่นเองนะแล้วเขาก็ตรงปลายตรงนู้นนะครับเขียนไว้ชัดเจนว่า ห้ามจับ พวงมาลัย <laughs> นะครับผมห้ามไปยุ่งกับพวงมาลัยเลย ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันจะมีใครไปยุ่งนะครับแต่มันก็คงมีคนคิดบ้างแหละว่าแบบอยากไปจับเล่นดังนั้นก็ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้ใช้บริการนะครับรถยนต์ Waymo คันนี้หรือว่าประเภทนี้เนี่ยก็อย่าไปยุ่งมือบอนนะ เมื่อกี้รถเลี้ยวเองนะครับผมข้างๆของเราเนี่ยก็คือตัวรถเมล์เมื่อกี้รถเราต่อหลังรถเมล์อยู่นะครับผมแล้วเหมือนว่าพี่ เอ ไอ แกจะหัวร้อนนิดหนึ่งนะครับพี่ เอ ไอ แกก็เลยจัดการเลี้ยวรถให้เราด้วยตัวเองนั่นเลยนั่นเองนะครับผมก็เป็นประสบการณ์แปลกใหม่ละกันที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ไม่ค่อยไม่เคยนั่งละแน่ๆล่ะนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราเองก็ไม่ไม่ ไม่คิดไม่ฝันด้วยว่าเราจะได้นั่งนะครับผมปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันนะครับผมตัว Waymo เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยมีบริการอยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับแต่อาจจะมีไม่ครบทุกเมืองนะแน่ๆเนี่ยมีที่เท็กซัสนะครับแน่ๆเพราะเราอยู่ในเท็กซัสนะครับรถที่ผมเรียกเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองออสตินเนอะรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกานะครับดังนั้นก็เข้าใจว่าก็น่าจะมีเมืองอื่นๆในรัฐเท็กซัสบางเมืองใหญ่ๆแหละที่น่าจะมี service ของ Waymo อยู่นะครับผมวิธีการเรียกก็อย่างที่พูดกันไปตอนต้นคลิปนะครับก็คือว่าเราสามารถกดเลือกตัว ไม่ใช่สิ เราสามารถกดเรียกตัวรถนะครับจากแอป Uber ได้เลย โดยที่ตัวผมเองเนี่ยไม่สามารถเลือกได้นะว่าจะเอา Waymo เท่านั้นนะครับผมมันเป็นการสุ่มดวงมาได้เจอ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากนั่งรถ Waymo หรือว่ารถยนต์ไร้คนขับเนี่ยในแอปแอป Uber เนี่ยจะมี option ให้เราเลือกไม่นั่งได้นะครับผมแต่ไม่มี option ให้เลือกว่าจะนั่งแต่ Waymo เท่านั้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในคลิป อนาคตของรถยนต์ไร้คนขับหรือเปล่า คนขับ คนขับนะครับผม <laughs> นี่อาจจะเป็นหนึ่งในคลิปที่พูดเกี่ยวกับว่าอนาคตของรถยนต์ไร้คนขับเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมเพราะเท่าที่ดูเนอะการที่เขาขับเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ในเลนได้ค่อนข้างมั่นคงเลยนะครับผมไม่ได้มีการที่ว่ามีการเปลี่ยนเลนกระทันหันหรืออย่างไรนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่นับสภาพตอนที่เขาเลี้ยวอะไรแรงๆเนี่ยรถยนต์ขับเรียกว่านุ่มเลยนะ ขับนุ่มเลยนะครับผมแล้วก็แรงกระชากเนี่ยเป็นแรงกระชากของรถยนต์ อี วี ที่น่าจะได้พบเห็นในแทบจะทุกรุ่นเลยนั่นเองนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมานั่งเนี่ยก็ค่อนข้างสบายใจได้แหละว่าเออหนึ่งคือตัวรถนะครับขับค่อนข้างปลอดภัยนะครับผมแล้วสองก็คือว่าที่นั่งเนี่ยกว้างขวางแน่นอนแต่ถ้าเกิดใครมีสัมภาระอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าถ้าเกิดเป็นนักเดินทางแล้ว ดันมี backpack หรือว่าเป้หรือว่ากระเป๋าเดินทางใบใหญ่ที่จำเป็นต้องใส่หลังรถเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับผมอันนี้ไม่เคยลองนะแล้วก็จริงๆอยากลองแหละแต่ไม่รู้จะมีโอกาสอีกหรือเปล่านะครับผมอยู่ๆก็ได้นั่ง Waymo <laughs> อันนี้คือน่าจะเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะดวง creator หรือเปล่านะฮะเป็น Creator's Luck นะครับผมอยู่ๆก็ได้นั่ง Waymo ขึ้นปัจจุบันเนี่ยตัวรถเปิดไฟเลี้ยวเองเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกครั้งที่เลี้ยว ทุกครั้งที่เขาเลี้ยวเนี่ยเขาก็มีการเปิดไฟเตือนคันข้างหลังเสมอนะแล้วก็ในแผนที่ด้านล่างนะครับจะเห็นเส้นเขียวๆเนี่ยบอกว่ารถกำลังจะเลี้ยวนะแล้วรถเนี่ยก็จะเลี้ยวเองนะครับผม สุดจัด ว้าว นะครับผมตัวรถก็เป็นอย่างที่เห็นนั่นเองนะดังนั้นนะครับสำหรับใครที่มีโอกาสได้มานั่งเนี่ยก็ขอให้ enjoy กับประสบการณ์อันแปลกใหม่นี้นะครับผมคลิปนี้เนี่ยอัดในประมาณช่วงสิ้นเดือนตุลาคมปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าสิ้นเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยสำหรับผมอันนี้คือเรื่องที่ใหม่มากๆนะครับกับการที่อยู่ๆก็ได้นั่งรถยนต์ที่ไม่มีคนขับนะครับผม fully autonomous vehicles นั่นเองนะ ปัจจุบันก็รู้สึกว่า เออ มันก็ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วกันนะครับ แต่ว่าอย่างที่เรียนในตอนต้นวิดีโอนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหานะครับกับว่าเฮ้ยต้องการ support จากคนนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีปุ่ม support นะครับผมเพื่อให้เราคุยกับมนุษย์ที่เป็นตัวจริงๆได้นะแล้วก็ตัวกล้องนะครับ เรามีตัวกล้องข้างบนหนึ่งอันนะครับ แล้วก็มีตัวกล้อง ตรงนี้นะครับผมอีกหนึ่งอันนั่นเองที่จะคอยตรวจสอบว่าบนรถเนี่ยมีการทำอะไรที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะควรหรือเปล่านะครับ แล้วก็แน่นอนแหละเซ็นเซอร์เรื่องของตัว seat belt เนี่ยมีแน่นอน ทุกคน detail เล็กๆ ก็คือว่ารถแหละมันเห็นนะว่าคันข้างหน้าเปิดไฟเลี้ยวนะครับผม แล้วรถเราก็หัวร้อนนะครับกำลังจะเลี้ยวเอง พี่แกจะแทรกเลนแล้ว เดี๋ยว เฮ้ อยู่ในเลนก่อนสิแหมใจร้อนซะด้วยนะครับผม คือนี่นะฮะ เราเนี่ยจริงๆเนี่ยเราจะต้อง ขอขอหมุนกล้องนิดหนึ่ง จริงๆนะครับ เราอยู่เลนนี้นะเมื่อกี้นะ แล้วพี่แกเกิดหัวร้อนนะครับ พี่ เอ ไอ แกอยากจะเลี้ยวตัดขวาเข้าไป แล้วก็เหมือนจะไปไม่พ้นนะครับ เซ็นเซอร์ไม่อนุญาตเขาก็เลยวนกลับมาอยู่ที่เดิมข้างหลังนั่นเองนะครับผม เซ็นเซอร์เนี่ยไหนลองจิ้มซิ มีเพลง มี route view นะครับ มี temperature หรือว่าไอ้นี่นั่นเอง แล้วก็มี about this car นะครับ riding tips camera privacy เอ้ย อันนี้น่าสนใจ camera เปิดอยู่นะครับผม แล้วก็ไมค์ปิดนะครับ ดังนั้นเนี่ย แปลว่าตัวรถของเรานะครับ มีการอัดวิดีโอเราไว้ตลอดเวลานะครับผม นี่ อันนี้อ่านกันนะ นะครับผม มีการอัดวิดีโอไว้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ดังนั้นเนี่ยเราจะมี footage เขาน่าเขาน่าจะแบบมีมีหลักฐานอะไรถ้าเกิดเราทำอะไรไม่ดี แต่เขาก็บอกว่าไมโครโฟนนะครับผมก็ปิดไว้นะครับ ไม่มีการอัดบันทึกเสียงไว้ จนกว่าจะมีความจำเป็นนั่นเองนะครับผม ดังนั้นก็เพื่อให้ทุกคนสบายใจนะครับ ก็คือว่าเขาก็ประกาศตรงนี้เลยแหละว่า เออ รถยนต์นะครับผม รถยนต์คันนี้มีการอัดภาพวิดีโอไว้ น่าจะไม่ได้บอกว่าตลอดเวลาหรอก แต่ก็น่าจะแบบเป็นเป็นเรื่อยๆ แล้วกันขั้นต่ำเนอะแต่ว่าเขาก็ make sure กับเราว่าเขาไม่ได้บันทึกเสียงการสนทนาใดๆนะครับผม ดังนั้นก็ผมว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่เราคงต้องยอมรับกันเนอะถ้าเกิดว่าเราจะอยากที่จะมานั่งรถยนต์ประเภทนี้นะครับผม เพราะว่าผมก็เชื่อว่าการที่ไม่มีคนขับเนี่ยเรื่องความปลอดภัยหลาย ๆ ท่านอาจจะมีconcern นะครับผม ดังนั้นก็โอเค ตามนั้น ส่วนจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้นะครับผมเราก็ยังเดินทางกันอยู่ในโซน downtown Austin นั่นเองนะครับผมอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เราสุ่มได้รถคันนี้มาละมั้ง เพราะว่าเราไม่ได้เดินทางไกลนะครับผมถ้ากับถ้าเกิดนับเป็นระยะทางเนี่ยก็ประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ แค่ว่ารถในเมืองมันติดสักนิดนึง <laughs> มันเลยใช้เวลาเยอะนะ แต่ว่าถ้านับตามระยะทางเนี่ยประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่ารถมันต้องเบี่ยงทางหรือว่าวนหน่อยเนี่ยก็ไม่เกิน สี่ กิโลเมตร อยู่ในย่าน downtown Austin นั่นเองนะครับผม โอเค รถขยับแล้วนะ แล้วก็นี่นะครับ รถยนต์เลี้ยวเองเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะถ่ายยันลงจากรถเลยนะครับผม เพราะว่าเหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีเองอย่างที่
For your safety, the doors will remain locked when we arrive.
อ่า
Pull the handle twice to exit.
โอเค
The first pull unlocks, the second opens the door.
โอเค ครับ
Don't forget your phone, keys, or wallet. There are more drop-off options in the app.
โอเค เขาแจ้งเรามาแล้วนะครับว่า เอ่อ ตัวรถยนต์นะครับ วิธีลงก็คือต้องดึง อู้หู โอ้โห อันนี้กระแทกจริงนะ <laughs> โอ้ มันมี พอมันเป็นแบบเนินๆเนี่ย รถยนต์อาจจะแบบตรวจไม่เจอมั้ง อ่า โอเค จอดแล้ว นะครับผม
You're here.
เขาก็จะเขียนว่า
Please make sure it's clear before exiting.
จอดแล้วนะครับ อย่าลืม เขาบอกว่าอย่าลืมของ แล้วก็วิธีเปิดก็คือดึงหนึ่งครั้งเพื่อ unlock นะครับ และดึงอีกหนึ่งครั้งเพื่อเปิดประตูนั่นเองนะ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับทุกคน แล้วก็ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะ อย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe นะครับผม แล้วก็ขอเช็คของในรถก่อนนะ เช็คไปด้วยกันละกันนะครับผม ในรถ ในรถไม่มีของใดๆแล้วมั้งนะ โอเค บาย บายบาย บายบาย Waymo ทุกคนบายบาย Waymo ด้วยกันเร็ว บายบาย บายบาย แล้วเราต้องทำอะไรอีกไหมอ่ะ น่าจะต้องกดเรียบร้อยนะครับทุกคน โอเค แล้วก็ไปแล้ว บายบาย บายบายรถ Waymo เร็ว ทุกคนถอย พี่แกเห็นเราอยู่ บายบาย บายบาย ขอบคุณมากนะครับ ที่มาส่ง